สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่สามกรกฎาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้จะพาไปคำนวณนะฮะวงในคำนวณค่าเหนื่อยของซาร่าอันใหม่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์เนี่ยไม่เป็นการพังเพดานค่าเหนื่อยเพราะอะไรนะครับรวมไปถึงถกอนาคตโรเบโตฟีร์มีโน่แล้วก็ข่าวโรนัลโดขอย้ายหนีผีเดี๋ยวติดตามกันได้ในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับเรียลแฟนทราเวลนะครับใครที่ต้องการดูบอลที่ประเทศสิงคโปร์นะครับลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องกับคริสตัลพาเลซ สามหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสามวันสองคืนได้เที่ยวได้ดูบอลได้กินนะฮะก็ไปสนใจไปที่แอดไลน์เบอร์โทรมุมซ้ายล่างมือนะครับสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจับจองพื้นที่ได้เลยนะครับรวมไปถึงใครที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับยาสมุนไพรธรรมชาติยาธาตุตาจอมทองช่วยได้นะครับรวมไปถึงใครที่ไอเจ็บคอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีทั้งสองตัวยานะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับ มาดูข่าวสารในวันนี้กันนะครับ เริ่มต้นผมขอไปเรียกน้ำย่อยนะฮะที่ ประกาศรายชื่อนะครับในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลเนี่ยสิบเก้านักเตะนะครับจะเดินทางมารายงานตัว pre-season ในวันจันทร์นี้นะฮะ วันจันทร์ที่จะถึงนี้สิบเก้าคนสิบเก้าคนแรกมารายงานตัวก่อนมีชื่อของใครบ้างนะครับชื่อที่เปิดเผยออกมาเนี่ยเซตแรกที่มาวันจันทร์เลยเนี่ยก็จะมีนะครับอาเดรียนนะ ฟาบิโอคาวาโยอ่านักเตะใหม่มาแล้วคนหนึ่งนะฮะ อ่าแล้วก็มีเดวิสนะครับน่าจะเป็นเบนเดวิสนะแล้วก็มีดิอาร์ส เอเลียตนะครับเอเลียตนั่นแหละแล้วก็ฟีร์มีโน่โกเมส จอร์แดนเฮนเดอร์สันเคเลเฮอร์โกนาเต้มาติปมิลเนอร์นะครับออกเรตแชมเบอร์เลนนาธาเนียลฟิลิป แลมซี่อามานะครับนักเตะใหม่เรามาสองคนนะฮะแล้วก็เตียโก้คันทาร่านะครับมาเนโก้วิลเลียมมาลิสวิลเลียมมาแล้วก็เซฟฟานเดนเบิร์กก็มารายงานตัวก่อนนะครับนี่คือเซตที่มาวันจันทร์ส่วนหลายๆคนถามว่าอ้าวแล้วเซตเซตอื่นน่ะหลายๆคนชื่อหายไปเนี่ยมายังไงก็ ต้องบอกงี้ฮะให้เพื่อนๆนึกภาพตามว่าตอนที่เราปิดซีซั่น มีนักเตะหลายคนเลยที่เล่นในทีมชาติเช่นพวกอลิซงเบเกอร์ฟาบินโยฟานไดเทนอาโนอะไรพวกเนี้ย ไปเล่นทีมชาติ กันมานิดนึงก็เลยทำให้พวกนั้นอ่ะพักช้ากว่าคนที่ไม่ได้เล่นทีมชาตินึกภาพออกไหม ทำให้พวกนั้นน่ะต้องก็ได้วันพักเพิ่มกว่าเดิมนิดนึง ดังนั้น ชื่อที่ไม่ได้กล่าวมาที่ที่จะมารายงานตัวในวันจันทร์เนี่ยเดี๋ยวก็คงตามมาในวันถัดๆไปเช่นวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวมาแน่แล้วก็ส่วนใหญ่ก็น่าจะเดินทางมาประเทศไทยด้วยแหละนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูกันที่ฮาวิเอเลียตนะครับ นะ ก็ทำการเปลี่ยนเบอร์เสื้อครับจากเบอร์หกสิบเจ็ดเดี๋ยวจะมาใส่เป็นเบอร์สิบเก้าในซีซั่นนี้นะครับ นี่ก็เป็นการ confirm ผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะแล้วก็ถ่ายรูป ใส่เสื้อเบอร์สิบเก้าแล้วด้วยเอเลียตโดยเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาเนี่ย ก็ ถือโอกาสอันดีไงเลขสิบเก้าก็ว่างด้วย แล้วก็เบอร์สิบเก้าเนี่ยเป็นเบอร์ที่นักเตะชื่อดังๆหลายๆคนก็เคยใส่เขาก็เออถือว่าเป็นโอกาสที่ดีหนึ่งในนั้นเนี่ย ก็คือซาดิโอมาเน่ครับ ก็เคยใส่เบอร์นี้ด้วยก็เลยทำให้เอเลียตเนี่ยมองว่าอ่ะ มันก็ภูมิใจอ่ะได้ใส่เสื้อมาตัวเนี้ยต่อจากที่มาเน่เคยใส่เป็นเบอร์แรกด้วยไง นะครับก็ อ่ะก็ถือว่าได้เบอร์เสื้อสวยแล้วครับสำหรับซีซั่นนี้สำหรับฮาวิเอเลียตนะครับ มากันที่เรื่องราวของซาร่ากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้ผมก็เอาเบื้องหลังมาฝากกันพอสมควรแล้วแต่วันนี้ขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับเป็นข้อมูลนะครับจากคริสบัตคอมนะครับนักข่าว tier หนึ่งนะสายสายหนึ่งอ่านักข่าวหงสาย tier หนึ่ง ของ เทเลกราฟนะครับ เขาออกมาบอกว่าในทริปที่มิโคนอสนะครับก็คือที่ที่กรีซนะครับที่ทีมงานเราบินไปปิด เจรจาแล้วก็ปิดต่อสัญญา โมซาร่าได้เนี่ย มันมีบางจุดที่ผมมองว่าอ่าที่ตัวผมไปเปิดข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วมันน่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆนะครับแน่นอนเขาบอกว่าเบื้องหลังเนี่ย มันก็ การเจรจาสัญญากับซาร่ามันตันมานานเหมือนกันนะครับ ก่อนหน้านี้ฮะ ลิเวอร์พูลเคยยื่นค่าเหนื่อยให้กับซาร่าอยู่ที่ สามแสน ปอนด์นะครับก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนั้นตกลงกันไม่ได้นักเตะยังไม่พอใจในจำนวน สามแสน ปอนด์นี่คือที่คริสบัตคอมบอกนะอาจจะไม่ตรงกับที่นิวโจนบอกนิวโจนบอกได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ว่าอันนี้บอกว่าได้ สามแสน แต่ว่านักเตะยังไม่พอใจนะตอนแรกที่เคยคุย จนวันเวลาผ่านไปนะฮะ มันไปถึงทางตันตอนที่ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด เอเย่นของซาร่าเคยบินไปคุยกับผู้บริหารของลิเวอร์พูลที่บอสตันที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ตันนะตอนนั้นเป็นต้นมา แต่ทีนี้เนี่ยสุดท้ายทำไมครับคำถามว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงยอมจ่ายค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ขั้นต่ำนะเพราะว่าเดี๋ยวมันยังรวม option อีกแล้วมันจะไม่พังเพดานค่าเหนื่อยหรือ นะครับ ตรงนี้คริสบาคอมก็อธิบายให้ฟังว่าไม่พังเพดานค่าเหนื่อย นะแม้ว่าเดิมทีเนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับก็คิดเรื่องการต่อสัญญามาเน่ด้วยนะ จริงๆถ้ามาเน่ไม่อยากย้ายนะครับเพื่อนๆลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะให้สัญญาฉบับใหม่กับมาเน่ด้วยเพิ่มค่าเหนื่อยทั้งซาร่าและมาเน่เลยแต่พอมาเน่ ขอย้ายเนี่ยลิเวอร์พูลก็ไม่ขวางทางอ่ะโอเคงั้นเราก็ปล่อยและสุดท้ายก็ปล่อยไปบาเยิร์นได้ ทำให้หนึ่งเลยนะฮะประหยัดเงินครับ พอเราปล่อยมาเน่ไปประหยัดเงินในส่วนค่าเหนื่อยของมาเน่ มาเน่รับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลก่อนที่จะย้ายไปบาเยิร์นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ถึง สองแสน นะครับ ก็ประหยัดไปได้อะผมตีกลมๆว่า สองแสน ประหยัดไปได้ สองแสน ปอนด์จากมาเน่ เท่านั้นยังไม่พอครับ อ่ะเรา ไปเขาบอกว่าเราไป เราไม่สามารถที่จะต่อสัญญากับโอริกี้ได้เพราะว่าโอริกี้เองก็ไม่ต่อสัญญาแล้วโอริกี้ก็อยากย้ายไปมิลานด้วยก็เลยอ่ะแยกย้ายกันแบบ free agent โอริกี้รับค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลเนี่ยในสัญญาปัจจุบันก่อนที่จะหมดสัญญากันเนี่ยหนึ่งแสน เท่ากับว่าเราประหยัด เดี๋ยวผมจะเปิดตัวเลขให้ดูเลยจะได้เห็นกันว่าชัดนะฮะ เราประหยัดค่าเหนื่อยมาเน่ไป สองแสน นะครับ และเราก็ประหยัดค่าเหนื่อยโอริกี้อีก หนึ่งแสน ทีนี้ เงินจำนวนนี้เราก็ต้องนำไปจ่ายดาวินนูนเยสด้วยครับเราซื้อนูนเยสมาจ่ายค่าเหนื่อยนูนเยสแสนสี่ ก็ยังเหลือครับยังเหลือส่วนต่างจากที่เราปล่อยมาเน่ปล่อยโอริกี้ไปค่าเหนื่อยยังเหลือส่วนต่างอยู่ที่แสนหก ซึ่งไอ้แสนหกเนี่ยเอาไปจ่ายซาร่าได้เลยฮะซาร่าเนี่ยค่าเหนื่อยเดิมอยู่ที่ สองแสน ถึง สองแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ เพิ่มเป็นค่าเหนื่อยใหม่อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ไม่รวม option นะฮะ ไม่รวมโบนัสต่างๆดังนั้นส่วนต่างที่ซาร่าต้องการคือหนึ่งเพิ่มไปอีกแสนกว่าๆเนี่ยก็นำตรงส่วนของมาเน่เนี่ยมาเน่และโอริกี้เนี่ยไปจ่ายโปะได้ ทำให้เพดานค่าเหนื่อยมันยังไม่ได้พังลง นึกภาพออกไหมนี่คือที่ ที่คริสบัตคอมเขียนเอาไว้นะฮะอยู่ตรงท่อนล่างๆครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะฮะ เห็นไหมนี่ตอนแรกเคยยื่น สามแสน แล้วก็ มีเนี่ยมีบอกนะครับว่าเนี่ยประหยัดตรงโอริกี้ไปนะครับแล้วก็ประหยัดตรงซาดิโอมาเน่ด้วยสุดท้ายนะสามารถนำมาจ่ายเห็นไหมฮะ สามแสนห้าหมื่น ได้และ มีโบนัสด้วยนะคือ สามแสนห้าหมื่น เนี่ยเป็นเงินเงินพื้นฐานถ้าเกิดว่าซาร่าอ่ะเรามีแรงจูงใจให้ฮะถ้าซาร่า ยิงประตูได้ หรือแอสซิสต์ได้ก็จะมีโบนัสในแต่ละสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ด้วยก็เหมือนกับว่ามันเกิน สามแสนห้าหมื่น ขึ้นขึ้นไป จะถึง สี่แสน ไหมผมไม่ทราบเพราะเขาไม่ได้เขียนฮะ นะผมเห็นบางที่ฮะไปเขียนว่า เอ่อบางเพจไปเขียนว่าได้ สี่แสน อะไรเนี่ยมันมันไม่ใช่มันมันมันยังไม่มีตัวเลขบอกออกมาบอกนะว่าได้ สี่แสน นะเขาบอกแค่ว่า สามแสนห้าหมื่น บวก โบนัส อืมอันนี้ก็ขอ confirm ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็จะได้เห็นภาพชัดเนาะทีนี้เนี่ย มาดูกันที่เรื่องราวของโรเบโต ฟีร์มีโน่กันบ้างนะครับเว็บไซต์ The Mirror นะฮะรายงานโดยนักข่าวที่ชื่อว่าไซมอน มูลล็อกนะครับก็เป็นนักหัวหน้านักข่าวนะฮะของทาง The Mirror แน่นอนว่า The Mirror เนี่ยถือว่าเป็นสื่อ tier ต่ำๆที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือข่าว gossip เยอะแต่ว่า หัวหน้านักข่าวออกมารายงานเองแบบนี้เราก็คงจะต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะ อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกแต่ ข่าวที่เขาเขียนเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลครับมีการวางกำหนดการที่จะ พูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของโรเบโต ฟีร์มีโน่แบบเป็นการส่วนตัว ในอีก ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้คือในช่วงนี้เราเห็นว่าโรเบโต ฟีร์มีโน่มีข่าวกับทางยูเวนตุสอย่างหนักใช่ไหมฮะยูเวนตุสต้องการตัวของ ฟีร์มีโน่ นะก็เลย อยากจะ เอาอะไรนะ ราบิโออะไรแบบนี้มายื่นสลับตัว หรืออาจจะบวกเงินแล้วก็ขอสลับตัวเอาราบิโอมาแต่เนี่ยไซมอนมูล็อกบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจราบิโอนะครับในเนื้อข่าวเขียนชัดเลยนะฮะ ไม่สนใจราบิโอแต่ทีเนี้ย ลิเวอร์พูลก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วฟีร์มิโน่จะอยากย้ายหรือเปล่าเพราะว่ายูเวนตุสเนี่ยสนใจอาจจะยื่นข้อเสนอเข้ามาก็ได้ ก็เดี๋ยวทางลิเวอร์พูลครับเขาบอกว่ามี plan นะ planning talk with Firmino ครับแล้วก็ his advisor ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยจะทำการพูดคุยกับโรเบโต ฟีร์มิโน่แล้วก็เอเย่นต์ส่วนตัวเป็นการในเป็นการส่วนตัวนะครับในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ครับ in coming weeks นะครับ ก็เดี๋ยวนัดถกอนาคตนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมมองว่าเป็นไปได้เลยแหละนะครับที่ว่าจะต้องถกกันหน่อยว่าเอาไงกันดี แต่ในที่นี้เนี่ยไซมอนมูล็อกไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะแล้วจะให้สัญญาฉบับใหม่กับฟีร์มิโน่หรือเปล่านะไม่ได้พูดเรื่องนั้นแต่ถ้าถึงขั้นว่าไปถกอนาคตกันจริงๆสมมุติถ้าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ ก็ควรจะต้องคุยกันเรื่องอนาคตมากๆว่าเฮ้ยสัญญาต่อกันไหม นะผมก็พยายามเชียร์อยู่เหมือนกันนะอยากเห็นลิเวอร์พูลต่อสัญญาฟีร์มิโน่ออกไปจะเป็นสัญญาระยะยาวระยะสั้นอะไรก็ได้ขอให้ต่อฟีร์มิโน่ออกไปได้อีกสักหน่อยเถอะ ไม่งั้นเนี่ยจะเสียฟรีในปีหน้านะฟีร์มิโน่เนี่ย อืม ก็ต่อสักนิดนะ แล้วก็ค่าเหนื่อยก็เพิ่มให้กับฟีร์มิโน่สักนิดนึงอาจจะไม่ต้องเพิ่มเยอะก็ได้แต่เพิ่มให้หน่อยนึงก็ยังดีสัก สองแสน กว่าก็โอเคนะระดับตำนานแบบนี้นะครับก็รอติดตามกันดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ยังมีเรื่องราวอนาคตของโรนัลโด้ครับถือว่าเป็นข่าวใหญ่ของวงการฟุตบอลในวันนี้ฮะนำมาฝากกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Singha World of Football นะครับเพจที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยมากมายนะครับ ก็ใครที่สนใจไปกดติดตามที่เพจของ Singha World of Football ก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวใกล้ๆเปิดซีซั่นเดี๋ยวมีกิจกรรมร่วมกับทางช่องโคตรแอ็คมีรายการร่วมกันแน่นอนแล้วก็มีแจกของรางวัลด้วยไปติดตามกันได้นะครับ โอ้เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นข่าว Talk of the Town เลยนะฮะตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดบอกกับสโมสรแมนยูไนเต็ดว่า ต้องการย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ถ้าเกิดว่าได้ข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาขอร้องสโมสรว่าให้ปล่อยผมไปเถอะนะฮะอยากเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยากเล่นกับทีมที่ได้เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมใหญ่ๆนั่นเองนะครับ รายงานตัวแรกเนี่ยมาจากดันแคนแคสเซิลตอนแรกเลยนะ ซึ่งตอนแรกคนก็ค่อนขอนะเพราะว่าปกติดันแคนแคสเซิลเนี่ยเป็นนักข่าวที่ อยู่สื่อดังอย่าง The Times เลยนะแต่ว่า เป็น tier ที่ไม่ค่อยสูงเป็นคนที่รายงานข่าวแล้ววืดบ่อยไม่ค่อยแม่น แต่ ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ในโลกออนไลน์มาแบบคนที่เขาติดตามดันแคนแคสเซิลเขาบอกว่า ใช่ดันแคนแคสเซิลเป็นนักข่าวที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ไม่แต่แต่ถ้าเป็นสายข่าวที่ได้มาจาก จอร์จเมนเดสจอร์จเมนเดสคือใครครับคือซูเปอร์เอเย่นก็คือเอเย่นของโรนัลโดนี่แหละถ้าเป็นแหล่งข่าวที่มาจากจอร์จเมนเดสจริงๆอันนี้ วงในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเหมือน ดันแคนแคสเซิลเป็นกระบอกเสียงของจอร์จเมนเดสเลย ยกตัวอย่างในทีมเรามีใครบ้างที่เป็น เอเย่นเป็นจอร์จเมนเดส ฟาบินโญใช่ไหมฮะ ฟาบินโญถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ ดิโอโกโชตาฟาบิโอคาวาโยพวกเนี้ย ทั้งนั้นเลยเป็น อยู่ในแล้วก็ดาวินนูนเยสด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าในอนาคตนะถ้าดันแคนแคสเซิลรายงานอะไรที่เป็นมันมาจากกระบอกเสียงของ จอร์จเมนเดสเองอันนี้น่าเชื่อถือได้ดังนั้นเนี่ยเป็นผู้ที่แพร่งพรายมาคนแรกครับแล้วหลังจากนั้นครับนักข่าว tier สูงๆจากที่อื่นๆมากันเพียบ เดวิดออนสตีนอดัมคาสตัน ไซมอนสโตนของ บี บี ซี นะครับเป็น tier หนึ่งของแมนยูนะ แล้วก็เทเลกงเทเลกราฟมากันเพียบสกายสวงสกายสปอร์ตมากันหมด รายงานตรงกันว่าโรนัลโดขอแมนยูย้ายจริงๆนะครับเช่นเดียวกับฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ตามมาตามมาพร้อมๆกันหมดแล้วฮะแต่ว่า ดันแคนแคสเซิลมาคนแรกเลยนะฮะ อ่ะ โรมาโน่ก็บอกว่าแน่นอนว่าโรนัลโดเนี่ยจริงๆก็อยากร่วมงานกับเทนฮากนะแต่เจ้าตัวเนี่ยขอย้ายส่วนหนึ่งเป็นการกดดันให้สโมสรซื้อนักเตะใหม่เพิ่มด้วยแต่อีกส่วนหนึ่งเจ้าตัวก็อยากย้ายทีมด้วยแหละ นะพยายามให้จอร์จเมนเดสเนี่ยหาทีมอยู่เดี๋ยวกำลังแบบไปหาทีมใหม่ให้อยู่เพราะว่าอยากย้ายนะครับ แล้วก็บาเยิร์น ตอนนี้ทีมที่สนใจนะครับสามทีมหลักๆคือบาเยิร์นเชลซีแล้วก็นาโปลี นะ แต่ในส่วนของบาเยิร์นเนี่ยจริงๆเคยมีการพูดคุย ไปแล้วเมื่อหลายวันก่อน ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันที่แล้วเนี่ย จอร์จเมนเดสเคยไปคุยกับบาเยิร์น ทีนี้บาเยิร์นเบื้องต้นปฏิเสธบอกไม่เอาเราไม่สนใจโรนัลโดแต่โรนัลโดบอกว่าไม่แน่ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ให้รอดู เลวานก่อนถ้าเลวานย้ายไปบาร์ซ่าเมื่อไหร่ บาเยิร์นต้องซื้อตัวแทนเลวานแน่และอาจจะซื้อโรนัลโดหรือเปล่าให้โรมาโน่บอกให้จับตาดูตรงนี้ นะครับส่วนเชลซีเองก็น่าจับตาเช่นกันเชลซีกำลังตามหากองหน้าแทนโรเมลูลูกากู อ่าซึ่ง รายงานจากออนสตีนก็บอกนะครับว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเจ้าของใหม่ของเชลซีท็อดโบลี่ได้ไปทำการคุยกับเอเย่นก็คือเมนเดส ดังนั้นเชลซีก็สนใจอยู่เช่นกัน ดีลนี้ไม่ง่ายหรอกครับถ้าจะให้พูดกันตรงๆนะแต่ที่แน่ๆคือโรนัลโดอยากย้าย ดีลนี้ไม่ง่ายตรงที่โอเคค่าตัวไม่ใช่ปัญหาหรอกนักเตะอายุสามสิบเจ็ดค่าตัวไม่แพงมากหรอก สัญญาเหลือปีเดียว ปัญหาคือค่าเหนื่อยโรนัลโดรับประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ถึง ห้าแสน เนี่ยใครจ่าย คือบาเยิร์นเองก็พังงาเจอค่าเหนื่อย ห้าแสน นะมากกว่ามากกว่ามาเน่อีกมาเน่ได้ สามแสนห้าหมื่น เอ่อเลวานก็ได้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น แถวๆนี้แหละแต่โรนัลโดเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาเยิร์นเองก็พังงะเหมือนกันไม่รู้ว่าจะจ่ายได้ไหมเชลซีเอง ก็เดี๋ยวรอดูฮะว่าเชลซีจะกล้าทุ่มค่าเหนื่อย ห้าแสน หรือเปล่าเพราะนี่มันเป็นค่าเหนื่อยที่มหาศาลจริงๆมันมันมีไม่กี่ทีมที่จ่ายได้ส่วน เปแอสเช ก็เหมือนจะไม่ได้สนใจโรนัลโดอันนี้คือปัญหาแต่ว่า เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวเมนเดสถ้า เมนเดสได้รับคำสั่งจากโรนัลโดเนี่ยขอร้องอย่างเงี้ยเมนเดสต้องพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อหาทีมใหม่ให้โรนัลโดได้แน่ติดตามฮะตลาดซัมเมอร์นี้ทีมอื่นนี่เขายังมันๆกันอยู่นะฮะแต่ทีมเรานี่ แหม ไม่รู้จะมีอีกหรือเปล่า <laughs> อ่ะให้รอติดตามอาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะฮะ อ่ะทีนี้ส่วน ทาคอฟสกี้นะฮะย้ายไปเอเวอร์ตันครับหมดสัญญากับเบอร์ลี่แล้วก็ย้ายไปเอเวอร์ตันแบบ free agent นะครับก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจมส์ทาคอฟสกี้ มาดูสีสันนิดนึงครับ ซาร่าเมื่อวานนี้พอหลังจากต่อสัญญากับลิเวอร์พูลเสร็จก็โพสต์ ไอ จี Story เป็นอันนี้ใครเคยดูหนัง The Wolf of Wall Street บ้างฮะที่เลโอนาร์โด ดิคาปิโอ พูดในกลางออฟฟิศครับ I'm I'm not leaving นะ พูดเบาๆฮะ แล้วก็ สักพักก็พูด I'm not fucking leaving กูไม่ย้ายออกโว้ยอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะก็คือซาร่าโพสต์เป็นคลิปนี้คนก็ฮากันเต็มเลยฮะว่า กูไม่ไปไหนโว้ยอยู่กับลิเวอร์พูลต่อโว้ยอารมณ์ประมาณนั้นก็เป็นอะไรที่แบบสะใจจริงๆนะฮะเออ หลายๆคนดูหนังเรื่องนี้น่าจะเข้าใจมีมนี้นะฮะอันนี้ซาร่าเป็นคนโพสต์ใน ไอ จี Story เองเลยนะ แล้วก็เก็บตกสีสันซาร่ามีอีกเพียบฮะอ่ะมาดูนี้ เมื่อวานนี้หลังจากต่อสัญญาเสร็จก็มาเฉลิมฉลองฮะมีเพื่อนๆมีญาติๆนะฮะแล้วก็ มีคนหนึ่งฮะคนหน้าคุ้นฮะนั่นก็คือ มาโก้แวรัตติครับมานั่งคุยกับซาร่าอยู่ที่ บาร์ตรงนี้นะฮะเออไม่รู้คุยอะไรกันนะ นี่ถ้าเกิดยังไม่ต่อสัญญากันเนี่ยเราคงคิดแล้วนะว่า เวรัตติมันชวนไป เป เอส เช หรือเปล่าวะแต่ว่า <laughs> ไม่ฮะพอต่อสัญญาแล้วก็จบครับคงคุยเรื่องอื่นครับนักฟุตบอลเขาก็คุยกันได้หลายเรื่องนะครับ แล้วก็นี่ฮะ อันนี้ซาร่าคุยอยู่ในโต๊ะหมู่เพื่อนๆแล้วก็คุยอะไรไม่รู้ครับแบบ ออกอรรถรสเลยทีเดียวนะมีคนเขาถ่ายมา นี่แฟนแฟนๆในร้านก็ถ่ายมาคุยอะไรไม่รู้นะ แล้วก็ข้างๆฝั่งขวานั่นก็น่าจะเป็นเอเย่นต์ของเขานะฮะนี่ใส่แว่น มาดูฟานไดค์กันบ้างครับฟานไดค์ก็ไป ฉลองนิดนึงฮะ เต้น dance นะฮะกับฟานอ่ากับเควินเดอร์บอยแล้วก็ ดีเจคนนี้ฮะดีเจคนนี้คนที่ เคยมางานแห่ฉลองของเราเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยแห่ฉลองผ่าเมืองลิเวอร์พูลที่อยู่บนรถรถบัสอ่ะคนที่เป็นดีเจเปิดแผ่นอ่ะคือคนนี้ตัวสูงมากเลยนะสูงกว่าฟานไดค์ด้วยเห็นไหม เออ เขาชื่อว่าเขาชื่อว่าคาวินอะไรนะคาวินอะไรสักอย่างผมลืมชื่อแล้ว นะครับ นั่นแหละก็ มีเป็นคลิปด้วยฮะนี่ฟานไดค์กับเดอบอยกอดกันเต้นอยู่นะ นะก็ขอฉลองสักวันนึงนะปล่อยผีสักวันนึงเพราะเดี๋ยวจะต้องกลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับ เดอบอยกับฟานไดค์เนี่ยเขาสนิทกันนะเพราะว่า เดอบอยกับฟานไดค์เนี่ยเขา ส่งลูกเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้วก็คงไปเจอกันบ่อยแหละนะครับอืม นะ ส่วน อันนี้ฮะ ทิ้งท้ายมาดูราคาค่าตัวของนักเตะลิเวอร์พูล ใน พรีเมียร์ลีกแฟนแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกปีใหม่กันนะฮะเบื้องต้นซาลาห์ขยับไปสิบสามล้านเลยโอ้แพงมากครับ ในเกมนี้ใครเล่น จะรู้เลยฮะสำหรับ พรีเมียร์ลีกแฟนตาซีเนี่ย โอ้ซาลาห์สิบสามล้านนูนเยสเก้าล้านโชต้าเก้าล้านดีอาร์ตแปดล้านอาโน เจ็ดจุดห้า โรเบอร์สันเจ็ดฟันไดหกจุดห้าอาริซง ห้าจุดห้า เตียโก้ ห้าจุดห้า เอเลียตห้าแล้วก็ดัมซี่สี่อันนี้เขาเอามาคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดีครับ